ลอยกระทงเสียงไทยปีนี้เมื่อมองหาใครไม่มีไม่มีรักที่ห่วงหา ขอกระทงเจ้าจงเมตตาลอยไปพาใจเขามาสัญญารักที่ ริมโขง
มันคืออะไร มันคืออะไร อาจิ้มน้ำจุ่ม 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 อาจิ้มน้ำจุ่ม
อ๋อยเอาไงอะ
เอาไงอะ
แล้วไงอะ
แล้วไม่อะ
ยังไงอะ
ยังไงอะยังไงยังไงยังไง ฟังให้ชัด
เออ นี่ก็ฟังอยู่ครับ
เออ
เออ
ว่าไงนะ
เอาให้พูดอะไรเยอะวะ
เออ
เออ
รักนะเว้ย
เออ รักเหมือนกันนะเว้ย
เออ
เออ